สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางเรานะคะทีมหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่นะคะ ไปดูแลสุขภาพช่องปากของผู้สูงอายุนะคะ
โดยผู้สูงอายุนาวันนี้นะคะ เขาไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้นะคะ เราจะมีรถเข้าไป service การทำฟันให้ถึงที่บ้านค่ะ ค่ะ บรรยากาศของการไปทำฟันให้กับผู้ป่วยในวันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามดูกันได้เลยนะคะ เย้
เย้
โอเค
เราก็เป็นหนึ่งในวิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะ ที่มีหน้าที่จะต้องดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุ แล้วก็สุขภาพ ช่องปากสุขภาพฟันก็มีความสำคัญนะคะ ในการที่จะส่งเสริมให้สุขภาพร่างกายของผู้สูงอายุได้อยู่ดีปกติ
จุดเด่นที่เห็นว่าแตกต่างจากรถทันตกรรมทั่วไปก็คือคนไข้สูงอายุอะค่ะ บางท่านก็คือเคลื่อนไหวตัวค่อนข้างยากนั่งวีลแชร์ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าคนไข้จะต้องเดินจากรถเข็นขึ้น unit คนไข้ที่ขาส่วนล่างไม่สามารถขยับได้ อุปกรณ์ที่อาจารย์พรสวรรค์ดีไซน์คิดว่ามันเป็นการตอบโจทย์คนไข้อีกกลุ่มนึง ยากต่อการเข้าถึงการรักษาทดสอบดูว่ามันยังขาดอะไรไหมหรือว่าในส่วนรถ mobile อันนี้มันต้องมีการเติมหรือว่าเสริมอะไรเพื่อความสะดวกสำหรับคนไข้มากขึ้น
เราก็เริ่มนำร่องจากเครือข่ายศิษย์เก่าของเรานะคะ ที่ต้องการมีความประสงค์ที่อยากจะได้รับบริการ อุปกรณ์ในรถนะคะ หลักเลยก็คือเป็นตัว Dental Platform นะคะ จะเป็นตัวที่จะยกเอียงเก้าอี้รถเข็นได้ให้ทำฟันได้เลย โดยไม่ต้องที่จะย้ายคนไข้จากรถเข็นมาที่ยูนิตทำฟัน อุปกรณ์ตัวที่2เลยก็จะเป็นเครื่องกรอนะคะ เป็นมีชุดขูดแล้วก็ชุดอุดฟัน พร้อมนะคะอยู่ในเซต ตัวที่ 3 ก็จะเป็น suction เครื่องดูดน้ำลายดูดน้ำนะคะ ที่เกิดจากการทำหัตถการ แล้วก็มีหม้อแปลง แล้วก็มีการใช้แบตเตอรี่เชื่อมต่อกรณีที่ไม่สามารถจะใช้ไฟบ้านได้นะคะ เรามีซิงค์ล้างมือนะคะอยู่ด้วยก็จะเป็นการที่เรามีน้ำเป็นแกลลอนใหญ่ๆเอาไว้นะคะไว้เผื่อเติมเผื่อฉุกเฉินได้
สุขอนามัยเราด้วยอาการเรา
และนอกนั้นก็จะเป็นพวกวัสดุอุปกรณ์ที่เตรียมมาสำหรับทำผู้ป่วย
เครื่องมือเครื่องกอ
เครื่องมือ เครื่องฉายแสงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โมเดลในรถเนี่ยนะคะ อาจารย์ก็ได้ขออนุสิทธิบัตรไว้อยู่ 2 อันนะคะอันหนึ่งเลยเนี่ยก็จะเป็นตัวแพลตฟอร์ม Dental Platform นะคะ ที่ยก รถเข็นทำฟัน โมเดลหนึ่งก็คือเป็นเครื่อง suction เครื่องดูดน้ำลาย 2 ระบบ แปลว่าสามารถดูดทั้งน้ำและไอน้ำได้ละอองไอได้ อันที่ 3 เลยก็คือรถทั้งคันนะคะ เรื่องระบบของรถทันตกรรมรถตู้นะคะ แล้วเรามาปรับ โดยวางจุดต่างๆเอาไว้นะคะ เราก็ขออนุสิทธิบัตรรถทันตกรรม ค่ะ
เป็นบริการประชาชนที่ดีมาก อันนี้ขอสนับสนุนขอบคุณคณะจากมศว ขอบคุณอย่างมากฮะที่บริการเข้าถึงประชาชนถึงบ้านให้ความสะดวกอย่างมากเลย อันนี้ยอดเยี่ยมจริงๆฮะยอดเยี่ยมขอบคุณนะขอบคุณ ซึ่งซาบซึ้งฮะซาบซึ้งมากขอบคุณครับ